ครับผมมาเก็บภาพการทำงานในช่วงเช้าๆแดดไม่มีครับลมมีครับวันนี้ พายุ ผมว่าพายุเข้าอยู่ครับ เขาบอกว่าพายุจะเข้าไม่รู้ว่าจะตกแรงหรือเปล่า ก็ รอลุ้นอีกทีหนึ่งครับรอลุ้นดูอีกทีหนึ่งครับ ว่าจะตกแรงหรือเปล่า ลืมเอา แยงเขียวมาครับตามแยงเขียวมาแบก เอาขนง่าย เตรียมตัดไว้ครับเพราะว่า จะพยากรณ์ว่าพายุจะเข้าแล้วตรงนี้มันเป็นที่ต่ำครับผมได้ตัดเรียบร้อยแล้วครับ ก็เลยหยิบโทรศัพท์มาถ่ายให้ทุกท่านดูกัน กลัวมันจะเสียงดังเกินไป ก็เลยมาถ่ายในช่วงนี้ครับ นี่ครับรถเข็น หญ้าก็เก่านิดหน่อย <laughs> ส่วนด้านในนั้นตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะขนรอบนี้ไปก่อน ตรงนี้ตัดตกแต่งในช่วง โซนด้านในก่อนครับเพราะว่าเดี๋ยวฝนมาถ้าฝนมาก็ หญ้ามันจะได้เกิดมาใหม่มันจะได้สวยครับ ตรงนี้มันหญ้าเก่าเราก็ตัดให้กิน ในช่วงฤดูร้อนก็พอได้กินครับ ไม่มาก <laughs> กินหญ้าแก่ๆน้อย แต่ก็โอเคอยู่ครับ สองเที่ยวครับวันนี้ สองเที่ยว เอาไปเที่ยวเดียวไม่หมดนะครับ เอาไปเที่ยวเดียวไม่หมดครับผมหญ้าแก่หน่อยแต่ก็ วัวเอาไปก็กินหมดครับ นี่ แนวด้านข้างนี่ก็หญ้ายังเหลือเยอะ เอาไปก่อนครับ ใช้ จูงเอา ไปครับผม ส่วน ส่วนร่องนี้ตัด เรียบร้อยแล้วครับนี่ เรียบร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวว่าจะเอาปุ๋ยมาโรยแบบบางๆครับ ให้หญ้ามันได้เกิดเร็ว ด้านข้างนี้ก็ยังไม่ได้ตัด ต้องตัดแต่ง แล้วหญ้ามันเกิดมาใหม่จะได้งามครับ ตอนนี้ก็น่าจะเจ็ดโมงนิดๆครับหกโมงกว่าๆผมมาตัดก็ประมาณหกโมง ไม่ถึงหกโมงครับตัดไว้แล้วก็ เดินไปเอารถเข็นมาถ่ายให้ ทุกท่านดูชมเล่นนะครับเนาะกับชีวิตคนเกษตรคิดหาทำครับ เกี่ยวหญ้าให้วัวในช่วงเช้าๆ อากาศ เย็นดีมากเลยครับ วันนี้ ลม ไปสงสัยฝนตกที่อื่นนะครับ ฝนไม่มาเลยเมื่อวาน ในตัวอำเภอกระสังออกมาทางบ้านดอนยาวก็ฝนก็ตก แต่พอมา แถวสวนนี้ไม่มีเลยครับไม่ตกเลย เออ <laughs> ไม่ตกเลย เดี๋ยวพามาดู ตรูกันครับมาดูใส่ ถูกหรือเปล่า นั่นครับ ใส่ไว้ <laughs> บ่อนี้สูบแล้วนะครับพอดีเห็น ปลาน่าจะเบียดเบียดโลครับมันอยู่ในนี่แหละ ผมก็เลยใส่ดักไว้เล่นๆครับ ถ้าถูกก็โอเคถ้าไม่ถูกก็ไม่เป็นไร <laughs> น้ำมันแห้งแล้ว เออ น้ำแห้งแล้ว วัวก็ปล่อย ไปกินโซนฝั่งนู้นครับ โซนฝั่งนู้นโอ้ สงสัยไอ้ตัวนั้นเป็นสัตว์อีกแล้วมั้ง ฝั่งนู้นครับ ผสมน่าจะไม่ติด ช่วงเช้า ให้กินฝั่งนี้ ช่วงบ่าย ผมจะปล่อยในด้านฝั่งนี้ครับ วัว อันนี้เอาไปใส่รางไว้เลยครับเพราะว่าจะให้กินในช่วง ตอนเที่ยงเลยครับให้กินในช่วงตอนเที่ยงเลย